พบกับตอนในรายการ FANVERSE ในที่สุดวันนี้เราก็จะได้เห็นร่างทองของเหล่าพ่อๆด้วยตาเนื้อตัวเองแล้ว หลังจากที่แอบส่อง IG มาอยู่นานแสนนาน กับคอนเสิร์ตครั้งใหญ่นะคะ DANBEAM DREAM2BE Concert นั่นเองค่ะ ที่งานนี้นะคะ daddy ของเราจะมาในร่างทองกล้ามแน่น เหล่า sniper จะว่ายังไงกันบ้างตามตองไปเมาท์มอยกันเลยค่ะ วันนี้มาในฐานะแฟนคลับของลูกหรือแฟนคลับของพ่อพ่อคะ
อันนี้เป็นแฟนคลับพ่อ อันนี้แฟนคลับลูก
ทั้งลูกทั้งพ่อดีกว่า
ทั้งลูกทั้งพ่อเลยครับผม
ตอนแรกก็พ่อก่อนค่ะ ตอนนี้มาลูกแล้วค่ะ
แฟนคลับพ่อพ่อและก็แฟนคลับลูกๆด้วยค่ะ
ล่าสุดเห็นหุ่นของพ่อพ่อหรือยัง
เห็นแล้วตาแตกมาก
ฟิตมาเต็มที่ฉ่ำมาก
แล้ว stage นี้นะคะ อยากจะเห็นอะไรเป็นพิเศษไหม
ก็ไม่ได้คาดหวังค่ะ ปล่อยจอยเขาอยากทำอะไรเราก็จะสนุกตามทุกอย่างที่พ่อพ่อพาทำจะ enjoy ทุก moment นะคะ
แค่เห็น2 คน 3 คนอยู่บนเวทีก็พร้อมแล้วค่ะ
เรายังจำได้ไหมว่าเพลงแรกที่เราฟังเนี่ยเป็นเพลงอะไร
ก็คนมันขี้หึง นิดหนึ่งก็คิดไกล
เวลาเราไปคาราโอเกะเนี่ย เราเลือกเพลงอะไรที่แบบว่าร้องตลอด
ซ่าสันสันซ่าสันสันค่ะ
ซ่าสันสันก็ต้องซ่าสันสันอยู่แล้วค่ะ ซ่ากับแบบสันๆก็ยังไม่ค่อยมั่นใจ หัวใจเต้นที
มีของสะสมอะไรเกี่ยวกับ D2B บ้างไหมคะ
มีทุกอย่างเลยค่ะ อยากให้ไปดูสตูดิโอ D2B ที่บ้านมาก
เดี๋ยวนะเปิดเป็นสตูดิโอเลยเหรอ
เขาเรียกว่าเป็นแบบตู้โชว์เป็น ผัดติดผนังยกให้เลยผนังห้องหนึ่งห้องของพี่บิ๊ก D2B แล้วก็ DANBEAM ทุกครั้งที่ออกงานทุกครั้งที่มีผลงานของ D2B หรือว่าของ Unlimited Admission อะไรต่างๆเนี่ยก็คือจะเก็บไว้ตลอดมีทุกครั้งค่ะมีทุกอย่าง
ยังจำได้ไหมว่าตอนนั้นที่เป็น D2B เพลงที่เราส่งไปให้คนที่เราแอบชอบเนี่ยเป็นเพลงอะไร
เพลงหึงค่ะเพื่อนสนิท
ไม่รู้อะไรดนใจให้ฉันแอบรักแฟนของเพื่อน
แล้วถ้าสมมติว่า D2B มีแบบว่าเจนลูกขึ้นมา เรายังจะติดตามเหมือนตอนของพ่อๆไหม
ก็ติดตามอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือ ใช่เลี้ยงลูกผ่านออนไลน์เลี้ยงลูกช่วยพ่อ ใช่
ยังมากับมือถือ
ติดตามแน่นอนค่ะ
เราก็ยังจะติดตามของ D2B แล้วก็เจนลูกเรื่อยๆครับ
ขอ3คำให้กับพ่อๆหน่อยค่ะ
มาแล้วพ่อดีมากแม่
หล่อมากๆ
Daddy แซ่บแซ่บมากค่ะ
พ่อแซ่บมาก
กล้ามแน่นมากค่ะ
สู้ๆนะ
รักมากค่ะ
รักที่สุดค่ะฉ่ำมากมากร่างทองฉ่ำรักพี่แดน
เหมือนเพื่อนๆ
ครบเลย จังหวะนี้ชาวสไนเปอร์ที่โตมากับ DANBEAM คงอยากย้อนวัยกลับไปฟังอีกครั้ง ตามไปซ่ากันแบบสั่นๆกันเลยค่ะ
D2B Forever
โตมากับ DANBEAM แฟนคนแรกของเรา ไปน่ารักไกลๆหน่อย
ล่างเพชรล่างทอง
สไนเปอร์ของ Daddy เฮ้
สมกับเป็นบอยแบนด์อันดับหนึ่งของไทยตลอดกาลและตลอดไปนะคะ ต้องขอมอบมงให้กับผู้จัดภูฟาเรนไฮน์เลยค่ะ ที่พาพ่อๆนะคะ มาสร้าง moment ร่วมกับเหล่าสไนเปอร์อีกครั้งหนึ่งค่ะ และครั้งหน้านะคะ FANVERSE จะไปบุกงานไหนคอนอะไร ก็อย่าลืมติดตามกันนะ สามารถดูรายการย้อนหลังได้ทุกช่องทางของ MONO29 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาของเราแล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ในเวลาดีๆแบบนี้ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย